นั่งเลย
หามุมให้อยู่หามุมให้อยู่
มันนั่ง
มันต้องเหมือนรอจังหวะรอจังหวะ
ทำไมไปโบกตรงนั้นนั่ง
อุ้ยยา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 ยทับยาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่งนั่ง
ไม่เป็นไร
หาจังหวะหาจังหวะ
ดูที่เขาทำไงใครทำไงเขากำลังหมุนอยู่
ปล่อยเขา
น่ะ
บ้านตัวเองแล้วอ่ะดูทาง
วันนี้อากาศดีด้วย
อากาศดีอารมณ์ดี
มา กี้ไมกี้มาลูก
ดูแม่ตุ๊กดูเดินหางโบกไปโบกมาเหมือนเปียบเลยอะ เหมือนมากเลย
เออ มาลูกมานั่งกับยายนี่
เหมือนจริงๆยายเดินหางแบบโบกกระดิกกระดิกเลย
น่ารักอะเด็ก
รู้มากเลย
ออกมา มา
อ่ะโอ้โอ้โอ้อ่ะอยากเล่นกับแม่ <laughs> อยากเล่นกับแม่วะอ่ะเดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อน